ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amuletpura ค่ะ วันนี้ช่องเรามีเหรียญพระนารายณ์ทรงครุฑประทับพระราหู รุ่นเปิดโลกโภคทรัพย์ ของท่านเจ้าคุณธงชัยแห่งวัดไตรมิตร มาเล่าสู่กันฟังค่ะ เหรียญนี้คือเหรียญพระนารายณ์ทรงครุฑประทับพระราหู รุ่นเปิดโลกโภคทรัพย์ ของท่านเจ้าคุณธงชัยแห่งวัดไตรมิตรค่ะ ออกมาเป็นแพ็กเกจจิ้งอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ชมแพ็กเกจจิ้งกันก่อนค่ะ นี่ค่ะ ซ้ายขวา หน้าหลังค่ะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญกันนะคะ เหรียญนี้นะคะ ถือว่าเป็นรุ่นแรกเลยนะคะ ที่ออกแนวพุทธศิลป์ เนื้อนี้นะคะ เป็นเนื้อบรอนซ์อิตาลีค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ งดงามมากใช่ไหมคะ สำหรับเหรียญนี้นะคะ ท่านเจ้าคุณธงชัย ท่านได้อธิษฐานจิตปลุกเสกมวลสารศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเก็บรวบรวมมามากกว่า สามสิบ ปี เพื่อบรรจุไว้ในเหรียญนี้ด้วยนะคะ และท่านได้บวงสรวง เทวดานพเคราะห์ตามพิธีกรรมโบราณ ณ สถานที่ประกอบพิธีอันเป็นมงคล ก็คือมณฑลพระนารายณ์ทรงครุฑประทับพระราหู หน้ากุฏิของท่าน เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งของวัดไตรมิตรค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีผู้คนมาอธิษฐานขอพร ณ ที่นี้นับหมื่นนับแสนคน ทั้งพ่อค้าประชาชน ข้าราชการต้องการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ล้วนมาอธิษฐานขอพรณที่ตรงนี้ค่ะ ท่านเจ้าคุณธงชัยจึงย้ำเสมอๆค่ะว่า พระนารายณ์ทรงครุฑรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกที่ออกแบบแนวพุทธศิลป์ มวลสารในการจัดสร้างจะต้องเป็นมวลสารที่ดีที่สุด สถานที่ก็ต้องเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดที่ไม่เคยมีการปลุกเสกมาก่อน และที่สำคัญนะคะ ท่านเจ้าคุณธงชัย ท่านนั่งอธิษฐานจิต เป็นเวลากว่า สามสิบ นาที พอท่านออกจากสมาธิ ท่านก็ได้พูดขึ้นว่า เปิดโลก เปิดโลกแห่งโภคทรัพย์ ณ บัดนี้เป็นต้นไป การสร้างพระนารายณ์ทรงครุฑประทับพระราหูรุ่นนี้ นับว่ามีมวลสารมากมายหลายรายการค่ะ โดยเฉพาะมวลสารที่ได้จากอาจารย์รัก เลขานิเทศ โหรเอกแห่งสยามประเทศ ที่ได้รวบรวมไว้กว่า สามพัน รายการ ที่ผ่านพิธีมหาพุทธาภิเษก ณ วัดไตรมิตร และวัดพระธาตุหริภุญชัย จังหวัดลำพูน ก็ได้นำมาบรรจุในเหรียญรุ่นนี้ เพื่อเพิ่มความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สร้างตามคัมภีร์การจักรศาสตร์ เพื่อสยบอำนาจร้ายของพระราหู ไม่ให้มากระทบแก่ดวงชะตาชีวิต ผ่อนหนักให้เป็นเบา บรรเทาโทษร้ายตามหลักโหราศาสตร์ เพื่อแก้ไขอำนาจร้ายแห่งดวงดาว คือพระราหูและพระเสาร์ มีการประกอบพิธีมังคลาภิเษกด้วยอำนาจแห่งพระพุทธมนต์ พระปริคาถามหาราชค่ะ มาชมด้านหลังกันนะคะ นี่ค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะ ก็จะมีธงชัย วิน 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 พร้อมกับตอกโค้ดและหมายเลขกำกับค่ะ เนื้อนี้นะคะเป็นเนื้อบรอนซ์อิตาลีค่ะ จัดสร้างทั้งหมด สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญค่ะ และนี่ค่ะก็คือเหรียญพระนารายณ์ทรงครุฑประทับพระราหู รุ่นเปิดโลกโภคทรัพย์ เจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตร ออกปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ เพราะว่าทางช่องเรายังมีคลิปดีๆอีกเพียบเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง Amuletpura นะคะ ขอบคุณค่ะ